เคยไหม หลังปาร์ตี้ทีไร แมลงสาบโผล่มาเต็มครัว ไม่ใช่เพราะมันอยากมาแจมงานคุณหรอก แต่มันดมกลิ่นเบียร์ได้จากอีกฟากบ้าน กลิ่นมอลต์ในน้ำเบียร์คือของโปรดของมัน เหมือนน้ำหอมระดับหรูสำหรับแมลงสาบเลยล่ะ แล้วถ้ามีอาหารมันๆ เยิ้มๆ วางไว้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะเจ้านี่ชอบไขมันมากกว่าเศษขนม มันให้พลังงานสูง เหมือนน้ำมันเครื่องของมันเลย ดังนั้น เบียร์หกบวกจานมันเยิ้ม เท่ากับบุฟเฟ่ต์กลางดึกที่แมลงสาบไม่เคยพลาด คืนนี้ถ้าไม่อยากให้มันจัดปาร์ตี้ซ้ำในครัว ล้างคราบเบียร์ก่อนนอนด้วยนะ ถ้าชอบความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามไว้ จะได้รู้ว่าแมลงสาบมันคิดอะไรอยู่